สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะ โอเค เริ่มกันที่คนโสดเหมือนเดิมนะคะ คนโสดตามด้วยคนมีคู่ และจบด้วยคนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสด สามดาบ เจ็ดดาบ Nine of Swords Ace of Pentacles แล้วก็ Temperance นะคะ ชาวธาตุลมค่อนข้างเด่นหรือมีอิทธิพลต่อคุณ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ เซตนี้นะคะ ค่อนข้างจะเด่นไปที่คนโสดที่มีคนที่แอบชอบอยู่แล้ว มีคนในใจอยู่แล้ว แอบรักแอบชอบแอบส่องแอบสืบเรื่องราวของเขาอยู่นะคะ แต่ส่องไปส่องมาสืบไปสืบมาดันเจอสิ่งที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวดในใจ หรือเป็นสิ่งที่เราเนี่ย ไม่อยากได้ยิน หรือไม่อยากที่จะเห็นอย่างนั้นนะคะ เป็น เป็นสิ่งที่อาจจะทำให้เรารู้สึกจุกๆนิดหนึ่งเกี่ยวกับเขาคนนั้น ที่เราไปรับรู้มานั่นเอง นะคะ ต่อไป คนคนนั้นสถานการณ์ความรักเป็นยังไง สี่ดาบ Chariot King of Pentacles Ace of Cups อืม Queen of Wands นะคะ เรื่องความรักของเขาก็จะไปแบบเรื่อยๆ เรื่อยๆ ชิลๆ ชาวต่างชาติก็ค่อนข้างเด่นนะคะ หรือเขาเนี่ยอาจจะเจอความรักครั้งใหม่ จากการเดินทาง หรือสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเนี่ย เขาจะได้เจอคนใหม่ ความรักครั้งใหม่ที่ถูกใจนะคะ อืม มีโอกาสที่จะได้ไปเดทกันคุยกันอะไรแบบเนี้ย แล้วเขาคนนี้เนี่ย คิดและรู้สึกยังไงกับคุณ Page of Cups เจ็ดเหรียญ Emperor เขารู้ เขารู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะ เนี่ย เขารู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา แต่เขารู้สึกกับเราแบบเพื่อนนะคะ อืม ยัง ยังเป็นความรู้สึกแบบเพื่อนอยู่ ยังไม่ได้ถึงขั้น หลงรักหรือแอบชอบอะไรขนาดนั้น เพราะว่า เพราะว่าเขาก็เหมือนจะดู คนอยู่จำนวนหนึ่งเหมือนกัน นะคะ อยู่ในช่วงของการคุย ทำความรู้จัก แล้วเขาก็ยังอยู่ในช่วงของการที่ยังอยากที่จะรู้จักว่าคุณเป็นยังไงขนาดไหน ตอนนี้เขายังไม่ได้ชอบไม่ได้แปลว่าในอนาคต เขาจะตัดโอกาสตรงนั้นนะ เพราะดูแล้วเขาก็ไม่ได้จะตัดโอกาสนะ อืม เขาไม่ได้แบบว่า เออ รู้แล้วแล้วก็แบบตีตัวออกห่างอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะคะ โอเค คุณคิดอ่า คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา ห้าไม้เท้า The Sun สี่ถ้วย Page of Pentacles แล้วก็ Hierophant พยายามทำใจให้ชิน พยายามจะทำตัวให้เป็นเพื่อนเขาแบบเนียนๆ บางทีก็ทะเลาะกับตัวเอง ทะเลาะกับความคิดของตัวเอง รู้สึกมันวุ่นวายกระอักกระอ่วนอยู่ในความคิด อยู่ใน ลำไส้ อยู่ในท้อง มันรู้สึกปั่นป่วนไปหมด เวลาที่นึกถึงเขาหรือเจอเรื่องราวเกี่ยวกับเขา บางทีเราแอบคิดว่า เฮ้ย สิ่งที่เราเห็นมามันอาจจะไม่จริง มันอาจจะแบบไม่ใช่หรอก อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นการที่จะปฏิเสธ สิ่งที่เราก็รู้อยู่มันคืออะไร แต่เอาจริงๆถามว่าเขาโสดไหม เขาก็โสดนะ เออ เขาก็โสด ดังนั้นเขาอาจจะมีโอกาสหรือมีสิทธิ์ที่เขาจะทำความรู้จักกับคนนั้นคนนี้ได้นะคะ แต่อย่าลืมว่าเขายังไม่ได้ตัดโอกาสเรา <coughs> สิ่งที่เขาอยากจะบอก แปดถ้วย Hermit เจ็ดถ้วย เขามีคน เขาเป็นคนเลือกเยอะ นะคะ เลือก ช่างเลือกอะค่ะ ช่างเลือก สเปคก็จะแบบนั้นแบบนี้นะคะ เป็น step step ไป เขาเป็นคนที่ ชอบที่จะอยู่คนเดียวหรือ รักสันโดษ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาผิดหวังกับความรักมาเยอะ นะคะ ดังนั้นเวลาที่เขาเนี่ยจะมีความรักครั้งใหม่ค่อนข้างจะเลือก นะคะ เลือกเก่งเลือกเยอะช่างเลือกนิดหนึ่ง นะ นี่คือสิ่งที่เขาจะบอก อืม ต่อไป บทสรุป Nine of Pentacles สองถ้วย สามไม้เท้า อยากจะหันหลังให้เธอเหลือเกิน แต่มันก็ทะเลาะกับตัวเอง เป็นความคิดที่ทะเลาะกับความคิดอีกทีหนึ่ง อยากจะเข้าหาเขา แต่ใจหนึ่งก็อยากจะหันหลัง ไม่เชิงตัดใจ แต่แบบอยากจะค่อยๆปลีกตัวเองออกมาอะไรแบบเนี้ย นะคะ อืม เซียมซี ยังไม่ลืมเธอ อย่าทำให้รัก บางทีมันก็หวั่นไหวอะเนาะ พิเศษกว่าใคร Finance and Career Love yourself first แล้วก็ Let go of control issue โอเคค่ะ เป็นช่วงที่โฟกัสเรื่องงานกับเรื่องตัวของเราเองไปก่อน เรื่องของเขาส่องให้น้อยที่สุดนะคะ สืบให้น้อยที่สุด รับรู้ให้น้อยที่สุด แต่ไม่ต้องตัดใจ คือไม่ได้บอกว่าจะต้องตัดใจหรือไม่ตัดใจนะ คือมองว่าเขาก็ยังไม่ได้ตัดโอกาสเราไง อืม ดังนั้นถามว่าเรามีโอกาสอยู่ไหมก็มีในบางความคิด ที่มันรู้สึกว่ามันต่อต้านกับตัวเราเนี่ย หรืออะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันติดขัด มันไม่สบายใจอะค่ะ ไพ่บอกว่าปล่อยวางนะ let go ค่ะ ปล่อยวาง ปล่อยวางความคิดเหล่านั้น แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกเบาขึ้นนะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานะของคนมีคู่มีแฟน สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างคุณกับคนรักของคุณนะ ฝั่งคุณ หก ดาบ สอง ถ้วย Ace of Pentacles แปด ดาบนะคะ King of Wands ชาวธาตุไฟค่อนข้างมีอิทธิพลต่อคุณ หรือเด่นที่สุด เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ปัญหาที่เคยมีก่อนหน้านี้จะได้รับการเคลียร์นะคะ จะเป็นการเข้าหาแบบหันหน้าเข้าหากันมากขึ้น จะมีการปรับความเข้าใจเข้าใจกันมากขึ้น ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น รู้สึกว่าทุกๆอย่างมันเริ่มกลับมาเป็นรสหวานแล้วนะคะ แต่มันยังมีความกลัวอยู่ ความกลัว ความระแวง ในตัวของความสัมพันธ์และคนรักของเรานะคะ ถ้าจะทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง ต้องทิ้งให้หมด ต้องอภัยให้หมด ต้องเคลียร์ให้หมดนะคะ อย่าให้ติดค้าง ฝั่งของเขา Hierophant สิบไม้เท้า อึดอัดหนักใจ แต่ก็ให้โอกาส แต่มันก็ยังมีบางโมเมนต์ หรือบางความรู้สึก บางความคิดที่รู้สึกว่า มัน มันแบบ มันอืดๆ มันเหนื่อยๆ มันนอยๆ มันจะเซ็งๆ ในความสัมพันธ์บ้าง หรือเป็นแรงกดดันออกมาจากข้างนอก เช่น เรื่องงาน ครอบครัวเขา เพื่อน หรือปัญหาอื่นๆ ที่เข้ามากระทบกับความสัมพันธ์ ที่มีปัญหาใช่ไหมคะ แล้วก็กลับมาดี และกำลังจะดีขึ้น แต่มันก็ยังมีติดขัดอยู่บ้าง อืม ช่วงนี้นะคะ ก็แนะนำว่าถ้าเคลียร์แล้วก็ต้องเคลียร์ให้ให้หมด ถ้าจะวางทิ้งปัญหาหรือเอ่อทิ้งความไม่โอเคอะไรไว้ข้างหลังแล้วเดินหน้าต่อไปด้วยกันต้องเดินไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาใจเขานิดนึง แต่อย่าเยอะเกิน เดี๋ยวเขาจะรู้สึกว่ามันแปลกๆนะคะ พอมันแปลกๆปุ๊บเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยกดดันอะไรฉันหรือเปล่าโอเค เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ แปดเหรียญ เจ็ดถ้วย เขารู้สึกว่าคุณคิดมาก เขาอยากให้คุณชิลนะคะ ใช้เวลากับเพื่อนบ้าง อยู่กับเพื่อนบ้าง อย่าแบบ control เขามากเกินไป เข้าใจว่าคุณน่ะมีเจตนาอะไร แต่บางทีอะเจตนากับความเป็นตัวเขาอะค่ะ ความชอบมันอาจจะไม่ตรงกันนะคะ การ control การจำกัด การสั่ง การรู้สึกแบบ มันจะคล้ายๆ คล้ายๆแม่ที่แบบว่าดูแลลูกอะไรเงี้ย ใน ในบาง ในบาง ในบางกรณี หรือในบางครอบครัวอะไรเงี้ยนะคะ มันเป็นความหวังดี แต่ว่ารู้สึกแบบมันก็ตึงอะ ตึงเกินไปอะไรเงี้ย อยากให้หย่อนหน่อย ชิลมากขึ้นนะคะ ชิลกว่านี้อีกสักหน่อยน่าจะดีนะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา สิบไม้เท้า King of Swords Knight of Cups เออ ทุกอย่างมันกลับมาดีแหละ แต่รู้สึกว่าบางทีมันก็มีอาการนอยบ้าง อาการนอยอีกแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเคลียร์ต้องเคลียร์ให้หมดนะคะ ไม่ใช่เคลียร์แล้วก็ยังเก็บบางส่วนไว้ อันนั้นมันก็จะเป็นปัญหาเรื้อรังต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ ดูสถานการณ์ ดูพฤติกรรมของเขาไปช่วงหนึ่งเนาะ แต่เป็นการดูแบบจับตาดูเลย เนี่ยแหละที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าถูกกดดันนะคะ โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ อืม มันก็จะทำให้ปัญหาที่มันน่าจะเคลียร์ได้ หรือน่าจะดีขึ้น มันก็จะยืดเยื้อไปอีก สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ สิบถ้วย Queen of Pentacles The World เขาอยากให้ความสัมพันธ์อะของเราอะกลับมาเริ่มใหม่ เริ่มใหม่แต่เป็นการเริ่มใหม่ที่ดีขึ้นจริงๆ แบบสิบถ้วย การเติมเต็มความเข้าใจ ความโรแมนติก อะไรทุกอย่างมันกลับมาแบบเหมือนการคบกันใหม่ๆแรกๆ อยากให้เป็นแบบนั้น ได้ไหม อืม นะคะ โอเค ต่อไป บทสรุป The Moon Emperor สิบไม้เท้า หกเหรียญ เนี่ยให้อภัยต้องให้อภัยหมดนะคะ โอกาสมาแล้ว โอกาสไม่ได้มีมาตลอดนะ โอกาสคือ rare item ดังนั้นเมื่อมีโอกาสมาแล้วเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุด แต่ก็อย่าไปกดดันตัวเองมากเกินไปนะคะ อย่างที่เขาสื่อออกมาจากไพ่คืออยากให้เราชิลมากกว่านี้ สบายๆมากกว่านี้ผ่อนคลายหน่อยนะคะ เนี่ยพอไพ่ The Moon กับสิบไม้เท้านี่ก็ตามติดเป็นเจ้ากรรมนายเวรเลยนะคะ คือแรงกดดันความหดหู่จากสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว ได้รับการเคลียร์กำลังจะเดินไปข้างหน้า แต่มันก็ยังเกาะอยู่นะคะ พยายามเคลียร์มันไปให้หมดให้ได้จริงๆ ไม่ง่ายแต่ทำได้ ตัดสินใจไม่ได้ หึงนะรู้เปล่า หวั่นไหว New Love Healing Family Issue แล้วก็ Romantic Feeling New Love นี่น่าจะหมายถึงว่า ทำความสัมพันธ์เนี้ย ให้มันเริ่มใหม่ เหมือนตอนที่คบกันแรกๆ เหมือนเป็นความรักครั้งใหม่เลยอะ ทำให้มันโรแมนติกในลักษณะนั้น ช่วงนี้เป็นช่วงของการ healing family healing คือเยียวยาความสัมพันธ์ เยียวยาปัญหาความสัมพันธ์นะคะ ให้มันแบบเออกลับมาเป็นในรูปแบบที่ เหมือนคบกันใหม่ๆ แบบนั้นน่าจะเหมือนเป็นการ refresh ความสัมพันธ์ใหม่ ก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ โอเคค่ะ คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานะ คนคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ ระหว่างคุณกับคนที่คุณดิวด้วยนะคะ ฝั่งคุณ Nine of Pentacles ไม้เท้า แปดไม้เท้าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาอีกมากกว่าหนึ่งคนนะคะ อืม มากกว่าหนึ่งคน คนที่เราอยากจะ commitment ก็ดูจะมีปัญหา ดูจะแบบบ่ายเบียง ดูจะลีลาเยอะ ถามไม่ตรงคำตอบบ้างอะไรบ้างนะคะ เรารู้สึกว่าเราแบกทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์ไว้ หรือเขาอาจจะโยนภาระบางอย่างมาให้เราช่วยจัดการ ภาระการเงิน ภาระการงาน ภาระนู่นนั่นนี่บ้าง อะไรอย่างเงี้ย นะคะ เข้ามา ให้เราช่วยเคลียร์ ให้เราช่วยจัดการปัญหา แต่พอเราถามถึงสถานะความสัมพันธ์ ก็ ตอบอย่างอื่นบ้าง บ่ายเบี่ยงบ้าง อะไรบ้างอย่างเงี้ย อืม คนคุยของคุณยังไง Wheel of Fortune เก้าดาบ เออ ดูเขามีเรื่องเครียดจริงๆ เออ คงจะเครียดจริงแหละนะคะ เครียด แต่ก็ต้องการคนที่แบบ นารีอุปถัมภ์อะ คนที่ดูแลเขาได้ คนที่ช่วยเหลือเขาได้ หรือถ้าไม่นารีอุปถัมภ์ก็นะ ก็ผู้ชายอุปถัมภ์อีกทีหนึ่งนะคะ ไม่หญิงก็ชายนะ หรือเพศอื่นๆก็แล้วแต่เหมือนกันนะคะ เหมือนกัน คือคนที่ดูแลเขาได้นั่นแหละ ช่วงนี้เขามีปัญหาเยอะ ปัญหาเครียดกังวลสุขภาพด้วยนะคะ เข้ามารอรอคิวเลยนะคะ ทางทั้งทั้งที่ Wheel of Fortune เนี่ยมันน่าจะเป็นไพ่ที่ดีนะต่อมาด้วยเก้าดาบ คือไพ่ที่ไม่ดีก็แปลว่า เป็นช่วงของการหมุนนะคะ เปลี่ยนแปลง เป็นช่วงที่ เปลี่ยนแปลงในด้านด้านของ ทางลบนิดหนึ่งนะคะ ความเครียด ตึงเครียด ไม่สบายใจ หรือไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วย ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง อยากจะคอมมิตเมนต์จริงๆหรือเปล่า จริงใจกับเราไหม แปดเหรียญ Ace of Cups Chariot Hangman อืม ถามว่าจริงใจไหม ระดับหนึ่งนะคะ มีเป้าหมายไหม คิดจะคอมมิตเมนต์ไหม คิดนะคะ แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ ยังไม่ใช่ในปีนี้ อีกนาน อีกสักระยะใหญ่ๆ ใหญ่ๆ เลยหลายเดือนเลยนะคะ เพราะเขามีสิ่งที่เขาต้องโฟกัสอยู่ และเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขายังไม่อยากโฟกัส เขายังไม่อยากจะ control อะไรมากมาย เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ อย่างที่บอกค่ะ เขามีเรื่องให้คิดเยอะอะ เดี๋ยวอันนั้น เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวอันนู้น เต็มไปหมด คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา The Star คุณรู้ว่าเขาเป็นคนที่หน้าตาดีหรือเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ก็ ดูเจ้าชู้ ก็กลัวๆนิดนึง แต่ในความเป็นแบบนี้แหละ มันทำให้ดึงดูดมากๆนะคะ ดึงดูดใจมากๆ เรารู้สึกว่าเรา เราอยากจะเข้าใจเขา เราอยากจะ เราอยากช่วยเหลือ มัน มันบอกไม่ถูกอะ เออ เป็นฟีลลิ่งแนวเนี้ย เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ หกดาบ The Moon เขามีอดีต ที่ไม่โอเค และเขารู้สึกว่าเขาไม่สมหวังในความรัก และเขาก็กลัวการผิดหวัง และสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งคือ เขาไม่ชอบถูกจับตาบุ ถูกจับตาดู หรือถูกสืบ ถูกแบบว่า stalker อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบว่า ตามสืบ ตาม เอ่อ อยากรู้เรื่องของเขา หรือตามอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับเขาอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่ากลัว เขารู้สึกมันไม่ปลอดภัย เขาระแวงนะคะ อืม ต่อไปบทสรุป สองเหรียญนะ ประคับประคองความสัมพันธ์ไปก่อนนะคะ สามดาบ ปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร อาจจะคุยกันแล้วเข้าใจผิดกันไป ก็ระมัดระวังนิดหนึ่ง ช่วงนี้ชิลๆหน่อยค่ะ อย่าไปโฟกัสที่เขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเยอะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไปโฟกัสอย่างอื่นบ้าง เพื่อนฝูง กิจกรรมต่างๆที่ทำให้คุณมีความสุข โฟกัสที่เขาช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรช่วยเท่าไหร่นะคะ คิดยังไง อย่าทำให้รู้สึกดี ถ้าไม่รู้สึกรัก เหตุเกิดจากความเหงา Healing Family Issue Honeymoon แล้วก็ Passion อืม ก็มี Passion ต่อกันมากอะ มีความชอบ มีแรงดึงดูดทั้งคุณและเขานะคะ อยากจะใช้เวลาร่วมกัน อยากจะคบกันและ แต่ด้วย แต่ด้วยบริบทของเขาในตอนนี้หรือในช่วงใหญ่ๆตรงเนี้ย ยังไม่มีความพร้อมตรงนั้นนะคะ ยังต้องช่วยเหลือเขาต่อไป หรือคือประคับประคองกันต่อไปได้อยู่นะคะ โอเค คลิปของกรกฎก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ